ชะตาคุณหน่อยเหมือนกันนะครับ นี่คุณจ๋าครับผมว่าที่บริษัทนี้นะครับมีแต่ชื่อคนแปลกๆนะครับ
อุ้ยหนูว่าชื่อฉ่ำชื่อนี่แปลกสุดแล้วล่ะพี่
ไม่แปลกหรอกครับชื่อทำชื่อหนึ่งธรรมดาสิวสิวติ๋วโต๊ะโต๊ะ <laughs> คนที่ผมเห็นนี่นะครับแปลกกว่าทำชื่อนี่ครับมีอยู่คนเมื่อเช้าผมไม่อ่านที่บอร์ดแต่ชื่อพนักงานนะครับ เอ่อชื่ออะไรนะ คมคมกริชครับผมว่ามันแปลกครับ
อ๋อใช่ใช่มีพี่มีคนนึง
ผมยังไม่เคยเห็นเขาเลยครับเขาอยู่ที่ไหนครับอยู่ในออฟฟิศนี้ป่ะครับ
นู่นเนี่ยยืนอยู่ตรงนู้นน่ะ
โอ้โห ดูตามโหงวเฮ้งแล้วนะครับเขาไม่น่าชื่อคมกริชเลยนะครับเขาน่าจะชื่อคมแค่พอสังเขปหรืออะไรอย่างเงี้ยครับไม่เห็นคมกริชตรงไหนเลยอ่ะ
เล่นคำ
นี่นี่นี่ว่าแต่ว่าแต่คนนี้เขาเป็นคนยังไงครับผมอยากรู้จักเขาเพราะว่าผม
ไม่รู้พี่แบบว่าเพราะว่าเขาเนี่ยนะเป็นคน เงียบๆใช่ไหมแล้วก็ชอบเก็บตัวแต่อย่างนี้พี่เขาดูหยิ่งๆด้วยล่ะ
ใช่เพราะว่าถือว่าเป็นเด็กเส้น เอ็ม ดี น่ะ
ใช่ใช่
ครับผม
แต่ว่าทำไมต้องสนใจเขาขนาดนี้คะอย่าบอกนะว่าเป็นพวกชอบไม้ป่าเดียวกันอะ
เออแล้วถ้าชอบจะให้ทำยังไงดีล่ะครับ
แหม ก็มันอยากรู้อ่ะ
อยากรู้ต้องทำยังไงรู้ไหมครับ
เออ
ไม่ต้องทำอะไรหรอกครับอยู่เฉยๆครับผมแหย่เล่น
เดี๋ยวคุณดูต้นทางไว้นะ
ค่ะค่ะ อ้าวแล้วคุณจะทำอะไรคะเนี่ย
ผมผมฟอร์มผูกเชือกรองเท้าคุณดูต้นทางไปดิ
ไม่มีใครค่ะปลอดภัยค่ะ
โอเคนะ
โอเค ตายแล้วเดี๋ยวมีคนมาเร็วๆเข้าสิคะ
เออ เออ โอ้ย
ตายแล้ว
โอ้ย นี่คุณดูต้นทางภาษาอะไรของคุณ
หมายความว่าไง
ก็เมื่อกี้คุณบอกว่า ให้ผมปีนขึ้นมาได้พอผมปีนปุ๊บคุณบอกมีคนมา
อ้าวก็จู่ๆเขาเดินมาเองอ่ะจะให้สาไปห้ามเขาได้ยังไงล่ะ
วันนี้ผมจะเข้าบ้านคุณได้ไงเนี่ย
คุณก็ต้องใช้กุญแจผีสิคุณเป็นนักสืบไม่ใช่หรอ
ดูจากลักษณะ ประตูเนี่ยนะ มันก็ต้องประมาณดอกเนี้ย นะ พัวเห็นไหมไม่เข้า
ทำไมสาดูในหนังเนี่ยนะมันแป๊บเดียวเองอ่ะ
มันมันในในหนังนี่นะที่มันชีวิตจริงคุณจะให้มันง่ายกันได้เลย
อ้าวคุณพ่อนี่อย่างนี้ทุกทีเลยออกจากบ้านนะชอบลืมล็อกวันไหนเธอกลับมาน่าจะเหลือแต่บ้านเปล่าๆ
อ่ะแล้วนี่ห้องคุณอยู่ไหนอะ
ขึ้นบันไดแล้วก็ตรงไปเลยค่ะ
ห้องคุณดูไม่เห็นจะมีเบาะแสอะไรเลย
อ้าวนั่นคุณจะทำอะไรอ่ะนั่นมันตู้เสื้อผ้าของสานะ
ผมกำลังหาของไง
หาของหาอะไรอ่ะ
ก็หาเบาะแสไง
ในตู้เสื้อผ้าเนี่ยนะ
มันก็จะมีหลบอยู่ได้อะมันก็ไม่แน่นะแต่ตอนนี้คุณไปดูลาดราวก่อนดีกว่า ถ้าเกิดพ่อคุณกลับมาเราจะได้รู้ตัวก่อน เฮ้ยนี่มันใหญ่กว่าไซส์ของคุณนี่นะ
นี่คุณดูเฉยๆไม่ต้องวิจารณ์ได้ไหมคะ
นี่ผมกำลังคุยเรื่องงานอยู่นะครับ
คุยเรื่องงานคุยเรื่องขนาดชัดๆ
เออ ไอ้ฟิล์มสองม้วนของคุณอยู่ไหนอะ
นี่ คือคุณคงไม่ได้หยิบของอะไรของสามาใช่ไหม
คุณหมายถึงของอะไรครับ
ก็พวกเอ่อพวกชุดชั้นในพวก อะไรพวกนี้ค่ะ
นี่คุณจะบ้าเหรอนี่ผมไม่ใช่พวกโรคจิตนะ แล้วถึงผมจะหยิบของคุณไปผมก็คงไม่ใส่ไม่ได้หรอก ทำอย่างเราไม่เคยเห็น
ไปไปมามาก็หยิบมาแค่ฟิล์มกับกระเป๋าแค่เนี้ยไม่เห็นต้องรื้อตู้เสื้อผ้าเลยอ่ะ
อ่ะผมจะไปรู้ได้ยังไงบางทีคุณอาจจะซ่อนอะไรที่เป็นอันตรายไว้ก็ได้อะ ยิ่งปกปิดเนี่ยมันยิ่งมีพิรุธรู้ไหม
นี่รู้จักเรื่องส่วนตัวของผู้หญิงไหม
อ๋อไอ้เรื่องนั้นนะผมรู้อยู่แล้วไอ้เรื่องความลับเรื่องส่วนตัวเรื่องอะไรทั้งหลายนะมันคืองานของผม
เชอะ แล้วเนี่ยพ่อเขาจะรู้มาว่ามีคนมาค้นบ้านอะ
ไม่เหมือนจะเป็นไรเลยถ้ารู้อ่ะเราว่าไม่ได้หยิบอะไรมามากมายนี่ก็แค่กระเป๋ากับฟิล์มแค่นั้นเองเขาคงไม่ทันสังเกตหรอก
แล้วไงอะคุณจะกลับออฟฟิศเลยเหรอ
อืมยังอ่ะ ผมกะว่าจะไปหายายต้นตาลเพื่อนคุณก่อนอ่ะ
คุณจะบอกเขาเรื่องนี้ที่จอมเจ้าชู้นั่นอะว่ายังไง
ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันเนี่ย ก็คงต้องใช้ความรู้ทางด้านจิตวิทยาเล็กน้อยอ่ะ คงต้องค่อยๆบอกจะได้ไม่เสียน้ำใจกัน แต่ที่จริงแล้วผมอยากจะตัวเขามากกว่านะ
คุณเลิกสงสัยเขาได้เลยเสียเวลาเปล่าๆ
ทั้งเขาแล้วก็คุณนิธิ คู่เนี้ยคุณก็เคยไว้ใจเขามาก่อนไม่ใช่เหรอ
สวัสดีค่ะ เป็นไงบ้างคะ
คุณพยาบาลออกไปก่อนได้ไหมครับผมอายครับเดี๋ยวผมถือแฟ้มไม่ให้ละกันนะฮะ ขอบคุณครับ
เป็นอะไรมาเหรอคะ
ผมเป็นนักสืบครับ
อะไรนะคะ อ๋อ คุณบ้า คงอยากเป็นนักสืบ เออรอเดี๋ยวนะคะ คุณมาผิดห้องค่ะ ต่อห้อง สี่ บี ค่ะ
ทำไมคุณรัศาถึงถูกรถชนตายครับ
อะไรนะคะ เฮ้ย นี่
คุณเป็นคนขับรถชนเขาใช่ไหมครับ
นี่ คุณพูดเรื่องอะไรอ่ะ ฉันไม่รู้เรื่อง นี่คุณมาผิดห้องแล้วแหละ เชิญออกไป
มันเป็นเพราะว่ารัศาเนี่ยเป็นบุคคลที่สามระหว่างคุณกับนายนิธิใช่ไหมครับ นี่คุณความลับมันไม่มีในโลกหรอก คุณบอกมาเลยดีกว่าว่าคุณเป็นคนขับชนเองหรือว่าคุณใช้ใครไปขับไปชนเขา
เปล่านะ ฉันไม่รู้ไม่เห็นเรื่องการตายของรัศา
แล้วคุณเอารถออกมาจากโชว์รูมได้ไง
โชว์รูม คุณพูดถึงโชว์รูมอะไรอ่ะ
โอเคนี่นามบัตรของผม ผมชื่อเลิกดีเป็นนักสืบและในขณะนี้กำลังสืบคดีของคุณรัศาอยู่
ค่ะ เออ แล้วคุณสงสัยฉันเหรอคะ คุณ
เลิกดีครับ
จะเลิกอะไรก็ช่างเถอะนะคะ ฉันไม่อยากรับรู้ แต่ฉันไม่มีส่วนรู้ส่วนเห็นเรื่องการตายของรัศา ถ้ามีคนอยู่เบื้องหลังจริงๆ ฉันก็อยากรู้ว่าเป็นใคร แต่ฉันยืนยันได้ว่าเรื่องของฉันกับนิธิไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันกับเรื่องการตายของรัศา
ไอ้เรื่องข้อสรุปมาคุณปล่อยให้เป็นหน้าที่ของผมแล้วกัน
ถ้าคุณยังสงสัยอยู่นะคะ ก็เชิญสืบต่อไปนะคะ แต่ฉันไม่ยินดีให้ความร่วมมือ เชิญคุณออกไปได้แล้ว
โอ้โหเนี่ยที่คุณบอกว่าน่ารัก สวยเก่งใจดีมีเมตตาเชื่อคนง่าย
ก็คุณน่ะทำให้เขาโกรธอะ
ใครเป็นคนบอกคุณ
ก็เพื่อนคุณอะไรเป็นคนบอกผมฟัง เออนี่ผมมีอีกเรื่องหนึ่งนะ ผมจะบอกคุณตรงๆเลย
อ้าวไหนคุณบอกว่าคุณจะบอกอ้อมๆไง
เรื่องนายนิธิแฟนคุณ คุณรู้ไหมนายนิธิแฟนคุณเป็นคนเจ้าชู้มากตอนนี้เนี่ยนะเขาเห็นผู้หญิงเป็นของเล่นและโดยเฉพาะที่สำคัญเนี่ยตอนนี้เขามีเด็กคนหนึ่ง ชื่อว่านก
ไม่จริงอ่ะนี่ คุณจะเล่นสงครามประสาทกับฉันเหรอ ถ้าคุณไม่ออกไปฉันให้ยามาจัดการคุณ
ผมไม่เล่นสงครามประสาทอะไรกับคุณหรอกจริงๆแล้วคุณนิธิเขาเป็นคนเจ้าชู้เด็กใหม่เขาเนี่ยนะทั้งสวยน่ารักตัวเล็กหุ่นดีชื่อนกคุณจำไว้เลยนะแล้วคุณอย่าไปบอกนายนิธินะว่าผมบอกและนี่คือแฟ้มคนไข้ของผม ในนี้เนี่ยเขาลงไว้ว่าผมเป็นตาลขโมยที่จริงแล้วผมไม่เคยเป็นตาลขโมยเลยนะคุณหมอผมโกหกเฉยๆนะคุณหมอเก็บไว้นะครับ สวัสดีครับ
นี่ตกลงว่าตาลเนี่ยเขาเป็นคนฆ่าสาหรือเปล่าอะ
ก็ยังหาข้อสรุปไม่ได้นะแต่คิดว่าไม่น่าใช่เพราะดูเธอจะไม่รู้เรื่องอะไรเลย แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเธอจริงๆเนี่ยนะโอ้โห คุณต้นตาลเนี่ยต้องเป็นนักแสดงระดับมืออาชีพแน่นอนเพราะสามารถที่จะตบตาผมได้สนิท
อืม
นี่คุณรู้จักบ้านนิธิไหม
ไม่อะ
เป็นแฟนกันยังไงไม่รู้จักบ้าน
ก็เขาไม่เคยพาสาไปที่บ้านเขาเลยอะ
ไม่เคยพาคุณไปไหว้พ่อแม่อะไรบ้างเลยเหรอ
ไม่เคยอ่ะพ่อเขาอ่ะเป็นรัฐมนตรีดังจะตาย
เออ
แต่จริงๆแล้วก่อนสาตายไม่กี่วันเนี่ยนะเขาชวนสาไปดื่มไวน์ที่บ้านเขาด้วยล่ะ
แปลว่าเขาจะพาคุณไป มารุมมาตุ้มอะไรแน่ๆนอน
ทุเรศทำไมพูดอย่างนี้
ก็นี่ผมพูดอ้อมเฉยๆนะเนี่ย
ทุเรศอ่ะแค่พูดแค่นี้นะมันก็น่าเกลียดจะแย่อยู่แล้วไม่ต้องพูดตรงๆหรอก
แต่ผมพูดจริงๆนะการที่ผู้ชายพาผู้หญิงเข้าไปบ้านกินไวน์นะแน่นอน เขาต้องกะที่จะแบบ นะโธ่ใครก็รู้ อ่าก็ได้ก็ได้งั้นผมขอเบอร์ออฟฟิศเขาแล้วกัน
หกห้าหกเก้าหนึ่งสี่สาม
หกห้าหกเก้าหนึ่งสี่สามเนี่ย
ใช่
หกห้าหกเก้าหนึ่งสี่สาม
นี่คุณจะไปหาเขาเหรอ
Yes ครับขอสายคุณนิธิครับ นะครับ อ่าไม่เป็นไรงั้นบอกเขาว่าผมจะโทรไปหาใหม่แล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ ไม่อยู่ที่ออฟฟิศ
เอาเบอร์มือถือไหม
ไม่เป็นไรอ่ะ ผมยังไม่อยากให้เขาคุ้นเคยกับผมเท่าไหร่ก่อนที่จะเจอหน้ากัน
เชิญค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเป็นอะไรมาคะ
เออคือว่า ไม่ค่อยจะสบายครับ เข้าไปนะครับ คือว่าไม่ค่อยสบายครับคือว่าอยากไปกินข้าวดูหนังฟังเพลงครับ
เออ แล้วทำไมไม่ไปชวนน้องนกล่ะคะ น้องนกคนที่ตัวเล็กๆน่ารักน่ารักอะ
ใครบอกคุณตาลฮะ
เรื่องจริงเหรอคะเนี่ย
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะครับนี่ เขาบอกคุณตาลว่าไงครับ
ทำไมอ่ะ ที่ทำอย่างนี้ทำไมคะ ไหนบอกว่าจะรักตาลคนเดียวไง
อ้าวผมก็รักตาลคนเดียวนะสิครับนี่ตาลเข้าใจผิดใหญ่แล้วนะฮะ อ๋อต้องเป็นคนนั้นแน่เลยครับคือว่านี่นี่อย่างนี้นะครับคือว่า มีคุณนายคนหนึ่งเนี่ยครับเขาจะมาขอซื้อที่จากคุณพ่อผมนะครับพ่อผมก็เลยใช้ให้ผมเนี่ยคอย take care คุณนายคนนี้นะครับพาคุณนายคนนี้ไปพัทยาแล้วคุณนายคนนี้เขาก็พาลูกสาวเขาไปด้วยลูกสาวเขาชื่อนกครับ เรื่องมันก็เป็นอย่างนี้เองครับผมไม่ได้มีอะไรกับคนที่ชื่อเด็กนกอะไรนั่นเลยนะฮะนี่เรื่องจริงนะ คุณต้องเชื่อผมแล้วล่ะครับนะ
จริงเหรอคะ
ก็จริงนะสิครับถ้าไม่เชื่อเนี่ยนะโทรไปหาคุณนิธิเลยก็ได้นะครับหรือว่าจะโทรไปหานกเองเลยก็ได้นะครับอืม
อืม
นะ
ไม่ต้องหรอกค่ะคุณตุ๊กตา
ตาเนี่ยทำไมไม่เชื่อผู้ชายที่ ใสซื่ออย่างผมเลยมือผมมือสะอาดแล้วไม่เคยโกหกหลอกลวงใคร ผมเป็นคนที่น่าสงสารที่สุดทำไมแค่นี้ไม่เชื่อครับ
เออ ไม่ใช่ค่ะคือมีคนมาบอกตาลเรื่องเนี้ยแล้วแล้วเขาก็รู้อะไรหลายๆอย่างค่ะ
ผม เชื่อใจตาลนะครับ ผมจะไม่ถามหรอกนะครับ ว่าเขาคนนั้นเป็นใคร แต่ดูท่าทางคุณคงจะ เคารพนับถือกันมากเลยสิครับถึงไม่เชื่อเขามากกว่าผมอะ